มื้อนี้พาย่างลงคลองเด้อพี่น้อง แม่นันพามาเลี้ยงวัวคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้เวลาค่ำๆ เนาะ พามาชมบรรยากาศอันเขียวขจีอันสดชื่น ฟังเสียงนกฮ้องจ้ะ ปล่อยให้เขากินแบบธรรมชาติตามสบายเลย บรรยากาศข้างคลองเนาะพี่น้อง มันมีหญ้าไผ่หญ้าหยังขึ้นเนาะ บรรยากาศข้างคลองก็จะประมาณนี้ ก็สิมีต้นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเกาะ มื้อนั้นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า เสน่ห์จันทร์เขียวว่าซั่นพี่น้อง จักแม่นบ่แม่นดอก งามงาม เขาเกิดเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เขาสิมักขึ้นแบบดินมันอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าพี่น้อง มันเลยขึ้นเนาะ ขึ้นเองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮาขุดไปปลูกบ่งามเด้จ้ะ มันจะไม่สวยแบบนี้ เฮาขุดไปปลูกเนาะ สู้ธรรมชาติบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ไอ้หมู่นี้ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ กินได้เด้อนี่ กินกับบองปลาแดกปลาร้าได้เด้อนี่ ขึ้นเองธรรมชาตินี่ กินได้เนาะพี่น้อง ปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ ปลอดสารพิษนี่ยอดอ่อนๆ นี่ ยอดอ่อนๆ เด้อจ้ะ แถวนี้ก็สิมีป่าผักกูดผักหยังสารพัดผักล่ะพี่น้อง เฮาก็สิปล่อยให้งัวกินหญ้ากินหยังตามธรรมชาติของเขาเนาะ ตามธรรมชาติของเขา ปล่อยให้เขาแทะเล็มหญ้าไป แม่นันก็จะเดินเลาะเดินเวียนตามนำหมู่นี่แหละพี่น้อง ย่างสกัดไว้บ่ให้ไปเข้าไฮ่เข้าสวนผู้อื่นเนาะ เลี้ยงก็ต้องดูแลเขาให้ดีเนาะ อย่าให้เขาอดอยากเนาะพี่น้องเนาะ ต้องดูแลเขาดีๆ เนาะจ้ะ อย่าให้เขาอดอยากเนาะ แต่ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่เรารักเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ฟากกันไปก็สิเป็นห้วยหนองคลองบึงเนาะจ๊ะเนาะ ให้เขากินของเขาแบบนี้แหละ อยู่แถวๆ นี้แหละจ้ะ มันเป็นหญ้าไผ่เนาะจ้ะเนาะ หญ้าไผ่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะ ก็เลี้ยงอยู่ปลายไฮ่ปลายสวนเฮานี่แหละพี่น้อง ก็สิบ่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่นดอกเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ได้มีหยังเสียหายแถวๆ นี้เนาะ เดี๋ยวเขาก็สิลงไปกินหญ้าพงหญ้าอ้อนำริมคลองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะลงไปข้างล่าง เฮาก็สิมาเฝ้ามาเบิ่งเขาอยู่ประมาณนี้แหละ บ่ให้เขาไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเนาะจ้ะ พาเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่ในสวนปาล์ม ปลายไฮ่ปลายสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง อยู่ข้างห้วยข้างหนองคลองบึงแถวๆ นี้ เวลาหน้าฝนน้ำสิหลากเข้ามาหมดเด้อจ้ะนี่ น้ำจะไหลล้นไหลหลากล้นตลิ่งเข้ามาเลย เต็มหมดละพี่น้องนี่ แถวนี้ เต็มหมดเลย แต่ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่มีน้ำเนาะ มันก็สิมีผักกูดขึ้นเองเกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ บ้านนอกก็อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนหลายอย่างอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิมีเสียงเลื่อยเครื่องเลื่อยยนต์เนาะ เพิ่นโค่นไม้ยางเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่นันพาเปลี่ยนบรรยากาศประมาณนี้แหละจ้า